ถ้าเราต้องช้างนะลูก
เราทำช้างไหน
เจอป่ะลูก
อะไรล่ะหาอะไรผมมาทั้งกระเป๋า
สูงจังเนี่ย
หายควักกระเป๋าหาเจอไหม
โอ้โห เขาก็บอกว่าอยู่ช่องนี้
เขย่า
น็อต
อะไรอ่ะไม่ต้องหาเราอ่ะ ก็ไม่รับสายนะ
มีอะไรจะไปรอดตรงไหนอะ อยู่ แป้งนวลอยู่ตรงไหน
แป้งนวลนะใช้แป้งอะไรก็ได้
ใช้แป้งมันก็ได้
แป้งข้าวเจ้าก็ได้ลูก
เออ
ข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวได้หมด
ขึ้นไป ขึ้นไปอย่างเงี้ยเดินลอดไปนี่
แป้งข้าวเจ้าก็ได้แป้งมันก็ได้แป้งอะไรก็ได้ได้หมด
เออนั่นแหละ แป้งที่ก็มาโรยทีหลังก็เรียกแป้งนวลทั้งนั้นแล้วลูก
เออ
ทำอะไรกิน ยาแป้งกับ
โอเคโอเค
ยาแป้งกระป๋องมาทาง ทำอะไร ขนมชุกุอะไรก็ไม่รู้ไดฟุกุไดอ๋อไดฟุกุ ไดฟุกุไดฟุกุ แป้ง
ระวังหัวนะ
ครับ ไปป้าไป
ทีนี้
สามตัว
สามรอบเหรอ
สาม
เขาบอกเหรอ
สามเราต้องช้างห้องสามหนึ่งครั้ง
เหรอ อธิษฐาน
รวยลูกหนังสือเก่งๆลูก หมดทุกข์หมดโศก หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยลูก
รอบแล้วเมื่อวานน่ะ
เอ๊ะ
แล้ว
ถามแล้ว
แล้วตุ้ยไม่รอดบ้างอ่ะ
ให้น่าจะข้าวรอดแล้ว
ต้นข้าวรอดต้นข้าวก็ได้เลย
ก็ไม่รอด รอดเปล่ามันต้อง รอด
หัวเข่าไม่ดี
ไปสิ
ใช่
ไปตรงนู้นนี่
เปล่าเลยไม่ใส่ ทำไมอ่ะ สองเส้นสามเส้น
เหรียญ
อะไรล่ะ
มีเทียน นี่นางเทียนนี่นาง
เรียนอยู่นี่เนี่ย
อ๋อเทียนนี่
เทียนถึงแล้ว
นี่ดอกไม้ มีฟองนี่นะลูก
มัน
ทำไงอ่ะ
ต้นข้าวอ่ะ ข้าว
เฮ้ย
เนี่ย
กดเทียนก่อน
2 โมงเลยได้แล้ว
ได้แล้ว โอเค เปิดปากเปิดแล้วนะ
วางหัวนะ
ไม่
เกือบแล้ว
อะไรอ่ะ คืออะไร นี่คืออะไร
เอามือใส่
งูเหรอ บทอะไร
พระเจ้าหมด
จงได้รับอานิสงส์แห่งพระคาถาเงินล้านนี้ด้วยเทอญสัมปติฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเต มหาปุญโญมหา
ท่านใดจะถวายสังฆทานเลือกได้เลยนะโยมนะรับปัจจัยไปแล้วแต่โยมระดับปลายหย่อนตู้บริจาคธูปเทียนโยม ในเวรของเรานะโยมนะ ถวายแล้วท่านเป็นของโยม ทุกคนตั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถือสังฆทานนะโยมนะอิมานิมะยังภันเต สังฆทานานิ สปริวารานิ ภิกขุสังโฆ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานังโหตุ อโยมประเคน
ไปเอาห้องนะ ไปเอาห้อง หลังห้องมาอยู่ หลังรถ หลังรถ
มันมีพนักงานข้างในมีคนมาเลยไม่ได้เอาเก้าอี้มาไว้ให้ ที่กดน้ำไปเนาะ ไม่รู้ว่าตอนไหนไม่มีก็อุทิศให้จิตใจก็แล้วกันนะโยมนะ ออกไป ที่ตัดต่อไปก็ได้ น่าจะมีนะเพราะหลวงพี่ใส่ เวลาหยาดน้ำมาพอพระให้ยะถาจบแล้วโยมก็หยุดเลย ยะถาให้ผีสัพพีให้คนก็คือสัพพีนี่คือพระให้พรพวกเรานะยะถานี่คือให้ผีนั่นคือที่ให้คนที่ล่วงลับไปแล้วนะโยมนะเวลากรวดน้ำคือพอจบ ยะถาแล้วโยมก็ ละบางคนไปยันสัพพีจบลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง ว่าพอสัพพีก็ลินไปเรื่อยจนหมดเหยือกไม่ใช่ คือพอยะถาเสร็จแล้วก็คือ มันจะมีช่วงวรรคหนึ่งใช่ไหมพอขึ้นสัพพีปุ๊บโยมหยุดเลย คือยะถาให้ผีสัพพีให้คน อันนี้มันเป็น นั่นแหละเราที่ส่วนกุศลให้คนครั้งแรกคือหยาดน้ำนะแล้วหลังนั่นคือเรารับพรในตัวของตัวเอง เอาที่นี้ก็ ลุกโมง มันจะถึงแล้วเนี่ย ขึ้นดวงพระจันทร์ทำไมนะ มันเป็นจุด center เรานะโยมนะ ตอนนี้ center โอมิครอนมาอยู่ที่นั่นเต็มเลยตอนนี้คนหลักหมื่น ตอนนี้หลวงพี่ก็เลยไม่จะไปพอไปดูในเพจโอ้โหขึ้นหลักหมื่นไม่ไปเลย วันแรกที่เขาจะ แค่กี่วันเองก่อนวันปิดคนแน่นเลยรถเข้าไม่ได้โยมก็เลยทะลักไปเที่ยวที่นี่ มันก็ไม่ขึ้น ตรงนี้เขามีคนปลูกมาแล้วแล้วก็มาคนมาแล้ว2-3เที่ยว ต่อภาวนาของโยมนะอะไรไม่ดีก็ปล่อยไป จะบูชาต้องมีธูปเทียนด้านหน้าเดี๋ยวจะเป็นธูปดำเทียนดำนะโยมมีไหม
ล้นแล้ว ล้นแล้วเห็นแล้ว มีหก เงินกาย เลขตัวนี้มีตัว
อันนี้
มี
ก็ได้เหมือนกัน
ได้ไหม
ไปต้องให้ดิ อะไรให้อะไร
เราไม่ได้
กลับบ้าน
เรียบร้อย เรียบร้อย มากินก๋วยเตี๋ยวได้แล้ว
ที่ให้มาต้องใช้ กลิ่นก็หอมดีนะ
เอ้าเราก็ลืมเอามาว่ะโห
เอามาฉีดฉีดมา
มาฉีดสิ
มีอะไรไม่ลืมสักอย่างไหมเนี่ย
ได้ไหม แต่เรามีกระสือใช้ ใช้ได้เหรอ เออ กระสือมันทั่วโลกมั้ง ใช้หมดละเพราะว่าไม่ได้เติมไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปแลกพันอะไรเราให้กันไปแล้วแลกอะไร
นี่
เ
เอาเผื่อใช้ไงเผื่ออะไรก็ไม่ต้องหาแลกไง
ไอ้เดี๋ยวก็แลกได้
ไม่เป็นไร
เอ๊ะทำไม
พี่ยังไม่
เราเสร็จได้แล้วไม่มีสิทธิ์ ฮะ ไม่คุ้นเลย ไม่รู้จัก ให้เรา
ถามเขาว่าเขารู้จักเราเปล่าเนี่ย
เรารู้จัก เราแล้วแต่เรารู้จักเขาใช้ได้
เราก็รู้จักเหมือนกันนะ
เอาเราก็ชอบเราก็ชอบ ไม่รู้จักเขารู้จักอย่างนี้ดูเลย เอาตัวเราก็รู้จัก เรารู้จักไงเราเก็บไว้เป็น
ตั้มว่าไง
ใจแป้วใจแป้วเอาไป
ไม่จะเลิกเล่นเงี้ย
ไปขึ้นรถนู้น
อย่าลืมเลย
เฮ้ย นี่เล่นถึงบ้านแล้ววะ
ไปขึ้นรถไม่หนีวะเนี่ย
เดี๋ยวลืมแล้วกันนะ
ลืมเดี๋ยวนี้พี่ลืม